สวัสดีครับ วันนี้นะครับกับ hifi Tower นะครับมีคลิปดีๆ สาระดีๆ มานำเสนอกันนะ ต้องบอกว่าจริงๆ คือมีเพื่อนๆ หลายๆ คนเนาะหรือว่าคนที่กำลังจะเริ่มเล่นน่ะ อาจจะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนในเรื่องของเครื่องเสียงกันนิดหนึ่งนะอย่างยกตัวอย่างเช่นลำโพงเล็กลำโพงใหญ่ โจทย์ผมบอกว่าเจอบ่อยๆ มากๆ ที่บอกว่า เอาลำโพงเล็กก็พอ เพราะว่าไม่ได้ไปเปิดดังนะครับผมหรือว่าในเรื่องของกำลังวัตต์ของตัวแอมอย่างเงี้ยว่า วัตต์ไม่ต้องสูงก็ได้ไม่ได้เปิดดังนะครับต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่เราคุยกันขนาดนี้ว่า ขนาดของตัวลำโพงนะครับเล็กใหญ่ หรือว่าขนาดของกำลังขับของแอมมากน้อย ไม่ได้มีผลในเรื่องของความดังนะความดังเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ที่ตัว volume นะอยู่ที่ตัว volume volume คืออะไรคือไอตัวเนี้ยคุณหมุนบิดไปเรื่อยๆเนี่ยความดังมันก็จะเพิ่มขึ้นเองนะในแต่ละ เขาเรียกว่าตัวการทำงานของตัวแอมนะครับผมอ่ะทีนี้เราลองมาดูเดี๋ยววันนี้จะให้ลองเปรียบเทียบกัน ซึ่งผมต่อไว้ตอนนี้2ชุดเลยนะซึ่งอันดับแรกเราจะมาลองลำโพงเนี่ยที่บอกว่าเป็นตัวเล็กนะซึ่งวันนี้ใช้เจ้าตัวนี้ Super Denton ต้องบอกว่ายอดนิยมเลยนะแล้วก็รุ่นพี่เขาครับ Linton ถ้าถามว่าไปดูในเชิงของสเปคเนี่ยตัวลำโพงตัว Super Denton เจ้าตัวเล็กเนี่ยจะบอกว่ากำลังขับของเขาเนี่ย รองรับกำลังขับ maximum เนี่ยที่ 120 วัตต์ ในขณะที่ถ้าเป็นเจ้าตัว Linton คู่นี้เนี่ยนะครับก็บอกว่าในสเปคของเขาเนี่ยก็จะรับกำลังขับ maximum ได้ถึง 200 วัตต์ แต่อย่างที่บอกไปว่าไม่ได้แปลว่า 200 วัตต์เขาดังกว่านะครับดังกว่าอ่ะมาดูอีกจุดหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของตัวแอมเมื่อกี้นะครับผมอย่างที่บอกไปว่า ผมต่อไว้ 2 ชุด วันนี้ผมก็เอาแอมมา 2 ตัวเลยนะตัวแรก Quad Vina 2 Play เจ้าตัวนี้นะซึ่งต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้เองเนี่ยกำลังขับของเขาเนี่ยครับก็อยู่ที่ 45 วัตต์ต่อ Channel 45 วัตต์คูณ 2 ต่อ Channel นะครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะเอาเจ้าตัวนี้ Quad Vina 2 เนี่ย ขับ ตัว Super Denton คู่นี้นะแล้วก็ขยับลงมาที่ตัวล่างครับตัว Audio Lab 9000A นะต้องบอกว่าอันนี้จะเป็นพี่ใหญ่แล้วนะกำลังขับของเขาเนี่ยอยู่ที่ 100 วัตต์ ซึ่งจะใช้ขับตัว Wharfedale Linton คู่นี้นะครับเดี๋ยวจะให้ลองเปรียบเทียบกัน ผมจะเอาทุกอย่างเนี่ยเหมือนเดิมหมดเลยนะ สัญญาณเนี่ยเราเล่นจากซอสตัวเดียวกันนะครับผมแล้วก็ 7000N เป็นตัวซอสเล่นเป็น network นะครับปล่อยสัญญาณเข้าเนี่ยทั้ง 2 เครื่องเหมือนกัน แล้วผมจะเร่งแค่ volume แล้วเรามาดูกันซิว่าลำโพงเล็กมันเสียงไม่ดังเสียงมันเบากว่าจริงหรือเปล่าลำโพงใหญ่เสียงมันจะดังเสียงมันจะ หนักกว่าใหญ่กว่า เป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวจะให้ลองมาลองทดสอบกันอ่ะมาดูกันเลยนะ ตอนนี้ผมต่อยุ้ยต่อไว้เดี๋ยวลองเพลงนี้เอาเพลงที่มันแบบคึกคักคึกคักมีจังหวะหน่อยเนาะอ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มที่ตัวเล็กก่อนนะ Quad Vina 2 กับตัวWharfedale Super Denton ตัวนี้นะครับ โอเคแล้วก็เร่ง volume ขึ้นมา
โอ้การดากลับมาหาพี่เธอ อย่าตะเลิดหลีกลีหนีไกล โอ้พี่รักจะมาคนไหนเพียงยกให้ไรเป็น2 ตารางวา
เอาสั้นๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเพลงเดียวกันต่อกันเลยเนี่ยนะเดี๋ยวเพลงต่อกันเลยผมปิด volume ที่ตัว Quad Vina ซึ่งจะไม่ใช้ตัวนี้ขับแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาใช้เจ้าตัว Audio Lab 9000A ขับเจ้าตัว Linton คู่นี้แล้วมาดูกันซิว่าเสียงมันจะดังกว่าเป็นอย่างนั้นที่คิดกันหรือเปล่านะครับผม
เรามันก็ไม่ใหญ่ไม่โตเป็นตึกบังกะโลแต่ยังไม่มุงหลังคาจะอยู่ไม่ได้ฉันมีแก้วตาจึงจากพี่ยาไปอยู่หลังคาสีแดงพี่เที่ยวตามหาไม่เจอคนตาสักทีกรุงเทพเดี๋ยวนี้มันมีแต่สีและแสงที่เดินรันทดหมดเรี่ยวหมดแรงตามหาแม่แดงเสียงไม่เห็นจะเจอรีบกลับเถิดนามามุงหลังคาด้วยกันไม่ต้องอายเจอเพราะมีแต่ฉันกับเธอกลางคืนนอนฝันกลางวันนอนเพ้อดึกละเมอตอนหลังคาเลย
นะสั้นๆนะครับผมคือต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้เนี้ย ในเรื่องของเสียงเนี่ยที่บอกคือผมเร่งเจ้าตัวแอม Quad Vina 2Play ซึ่งต้องบอกว่า 45 วัตต์เท่านั้นเองนะเทียบกับ 9000A เนี่ย100 วัตต์ครับต้องบอกว่าเราเร่งเนี่ยอาจจะเร่งเนี่ยต้องถือว่า แน่นอน gain volume มันอาจจะไม่เท่ากันเพราะว่าสเปคเขาเรียกว่า gain ความละเอียดมันจะไม่เท่ากันอยู่แล้วแต่ว่าเราเร่งให้เห็นว่าลำโพงเล็กก็สามารถดังได้เมื่อกี้เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โห dB ถ้าวัดกันด้วย dB meter ที่เป็นความดังเนี่ยไอ้เจ้าตัวชุดนี้ชุดเล็กเมื่อกี้ดังกว่าเยอะเลยนะเพราะว่าอยู่ที่สัญญาณ volume ที่เราเร่งเท่านั้นเองในขณะที่ตัว 9000A กับตัว Linton เนี่ยนะเราเร่งเนี่ย ในความดังที่ระดับการฟังปกตินะต้องบอกว่าถ้าในแง่ของเสียงคือดังกว่านั้นได้ไหมก็ดังกว่าได้อีกแหละแต่ว่าผมเมื่อกี้ต้องบอกว่าไม่ได้ว่ากดเพื่อให้มันเบานะ ดังในระดับที่ผมใช้คำว่าการฟังปกตินะซึ่งต้องบอกว่า ใหญ่เล็กลำโพงขนาดนะหรือว่าตัวแอมกำลังวัตต์บอกเลยว่าไม่ได้เกี่ยวกับความดังเบานะต้องบอกว่าเมื่อกี้ที่บอกดังเบาอยู่ที่ volume เท่านั้นเองแต่ว่าแล้วเครื่องเสียงที่เราเล่นกันที่บอกว่าแล้ววัตต์สูงๆลำโพงตัวใหญ่สิ่งที่ได้คืออะไรนะอย่างที่เมื่อกี้ครับถ้าได้มาลองฟังจริงบรรยากาศในเลเวลของความดังที่เท่ากันเนี่ยตัวลำโพงตัวใหญ่แอมที่มีวัตต์สูงนะครับมันจะเขาเรียกว่าคุม driver คุมการทำงานซึ่งให้เสียงที่มีรายละเอียดความเป็นธรรมชาติแล้วก็มีความนุ่มนวลบรรยากาศครบถ้วนฟังสบายกว่านะครับผมอันนี้ก็ต้องบอกว่าฝากไว้ด้วยเป็น ข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่อาจจะยังเข้าใจกันผิดนะครับสำหรับใครที่สนใจเรื่องเครื่องเสียงหรือมีคำถามนะครับก็ทักเข้ามาพูดคุยกันได้ครับไม่ว่าจะทางคอมเมนต์หรือว่าทางไลน์ของทาง hifi Tower วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ